ข้างลูกไม่ไง
นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาดูท่าเดินนะครับของปูเป้นะครับผม นี่นะครับ เดินสวยๆขึ้นมาแล้วนะครับผม
สวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้าเร็วสวย
นี่ครับเสียง หวานๆของปูเป้นะครับ ก่อนชมคลิปฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้นะครับ จะพา FC ทุกท่านนะครับ มาดูสาวสวย บ้านทลาดนะครับผม พังทองดีนะครับ แล้วก็ พังปูเป้นะครับผม ตอนนี้นะครับผม พายุเข้า3 วันนะครับผม นี่ก็น้ำเริ่มขึ้นนะครับ ผักตบชวาก็เริ่มไหลมานะครับผม ที่ช้างเราอาบน้ำนะครับ ปูเป้ก็เดินขึ้นมาแล้วนะครับผม เอาไปผูกใส่ปะ
ข้างลูกไม่ไง
นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาดูท่าเดินนะครับของปูเป้นะครับผม นี่นะครับ เดินสวยๆขึ้นมาแล้วนะครับผม
สวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้าเร็วสวย
นี่ครับเสียง หวานๆของปูเป้นะครับ เอาไปผูกใส่ครับผม
คุณละครับ
มันเก้าดิ
พวกหลักเก้าครับ
เดี๋ยวตามไปดูนะครับผม ตามไปดูปูเป้เดินนะครับ เป็นยังไงนะครับผม นี่ก็จะเป็นพังทองดีนะครับ จะผูกไว้ที่นี่นะครับผม เดี๋ยวตามไปหาปูเป้นะครับ พามาชมท่าเดินสวยๆของปูเป้นะครับ ก็เหมือนที่ผมเคยบอกไปนะครับ คลิปก่อนๆนะครับผม ปูเป้นี่ท่าเดินของปูเป้นี่จะไม่เหมือนตัวอื่นนะครับ นี่นะครับ เดินสวยมากนะครับ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็จะได้นำปูเป้ขึ้นไปผูกหลักนะครับ ให้หญ้าให้อาหารนะครับผม เป็นช้างที่อ้วนสมบูรณ์มากนะครับปูเป้ มีเดินสลับขาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเดินนี่ยังกับนางสาวไทยเลยนะครับปูเป้ ช้างเชือกนี้ก็ ถือว่าหุ่นดีนะครับ ในบ้านทลาดนี่ก็มีปูเป้นะครับเชือกเดียวที่สูง สูงแบบนี้แล้วก็หุ่นดีมากนะครับ สังเกตการเดินสังเกตขาหน้านะครับ นี่ครับ แปลกมากๆนะครับช้างเดินแบบนี้นะครับผม ในบ้านทลาดมีเชือกเดียวนะครับ สลับขาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องใช้เวลาเดิน หน่อยนะครับเพราะว่าหลัก ก็อยู่ไกลหน่อยนะครับ เดินสวยมากนะครับ ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาจะเรียกว่า ยางงามคือสร้างครับ ถ่ายหลับลายหลับลายพี่น้อง ควรโน่มือนี่คือบ่ให้ พอมาเคียนมือนี่ โอ้ไปใส่หม้องเนาะ นี่ครับ หากับข้าวนะครับ เช้า ดีนะครับที่บ้านทลาดนะครับอยู่ติดแม่น้ำมูลนะครับผม การ ทำมาหากินก็จะง่ายนะครับผม อยู่ใกล้น้ำนะครับ นี่ก็จะเป็นสวนหญ้านะครับฝั่งนี้นะครับ ที่ช้างวัฒนธรรมบ้านทลาดปลูกไว้นะครับผม เพื่อรองรับนะครับ ช้างในกลุ่มนะครับผม เดินมาแล้วนะครับ จะถึงหลักแล้วนะครับปูเป้ นี่ก็ถึงหลักแล้วนะครับ วันนี้นะครับควานโนก็ได้หญ้าเนเปียนะครับที่ปลูกไว้ที่สวนนะครับมาให้น้องปูเป้กินนะครับนี่ใส่ซาเล้งมานะครับ สวยมากนะครับหญ้าเนเปีย พวกเรา ทีมงานช้างนะครับก็ต้องปลูกหญ้านะครับผม เพื่อรองรับช้างตัวเองนะครับ เวลาหาอาหารยากๆนะครับผมเราก็จะได้ไปตัดที่สวนนะครับมาให้ ช้างเราได้กินนะครับผมก็หาที่อื่นเสริมด้วยนะครับ หลักของปูเป้นี่ก็จะเป็น ต้นจานนะครับจะมีร่มทั้งวันนะครับ ช้างนะครับผม เราก็ต้องผูกโซ่ล่ามโซ่นะครับผม เพราะว่าเรา ไม่ได้อยู่กับช้างตลอดนะครับผม เราก็ต้องเซฟไว้นะครับ ถ้าช้างหลุดช้างขาดนะครับก็ อาจจะ ไปทำร้ายข้าวของนะครับเสียหายนะครับผม หญ้านี่สวยมากนะครับผม เข้าบ้านเลยติบัดนี้
ไปเรียนอยู่พุ่นละ
โอ้ นี่ครับหญ้านะครับผม
เห็นหนาวอะไรยิ้มเลยเอก
กินหญ้าอย่างสบายใจแล้วครับ สาวสวยปูเป้ ครับก็ฝาก FC ด้วยนะครับผมเข้ามาติดตามช่องสีดอขุนเงินนะครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปดีๆนะครับผมสวัสดีครับ